สร้างบารมาเอ่อบารมีสร้างอำนาจเอาโยมพ่อมาเอา
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ พบกันวันที่
อ๋อจ้าจ้า
วัดที่สามนะครับวัดที่สามก็วิ่งได้แค่นั้นเพราะรถมันติด
มามาเอามาเลยโยมเข้ามาเลยเอามาเลยนี่มาตรงนี้เอาเอามาพร้อมๆกันนี่เอาจ้าโยม
คนกลับจากกรุงเทพมหานครภาคอีสานเยอะนะครับ ได้สามวัดวัดนี้ก็วัด
นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะตะสะความเจ็บอย่าใกล้ความไข้อย่าเห็นความจริงใจอย่าได้มีให้โยมเป็นเศรษฐีเท่าแก่นาปีเศรษฐีนาบังมีนาดอนให้เขาทำ
วัดหนองลังกา ตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ไฟก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม
มีนาดำก็ให้เขาเท่าเด้
ว่ามีคนเยอะไหมยังไงก็แล้วแต่
อโยมเด้อ
ค้างไว้อีกสองวัดแต่ว่าครบอยู่แล้วมันมีห้าวัด
อาโยมที่ปักโพเงินโพทองแล้วก็อย่าลืมนี่วันไหนลูก
ในเขตใกล้ๆปริมณฑลของจังหวัดนครราชสีมาที่ผมจะไปได้
เกิดวันไหนลูกอ่าบอกกรรมการเลยลูกเกิดวันไหน
นะครับ ก็ตามผมไปกับลุงป่องมงคลแล้วกัน
ติดติดเสร็จแล้วก็มารับน้ำมนต์นี่ลูกมารับน้ำมนต์นี่หลวงพ่อจะเคาะหัวให้จะได้เรียนเก่งๆจะได้เรียนเก่งๆนะโยมนะโมพุท
ไปด้วยกันครับ
ครับวันนี้ศูนย์
ธายะนะ
วัดหนองลังกาครับวัดที่สามที่ลุงป่องมงคลโคราชพามานะครับ
แพทย์วัดหนองลังกาของเรา นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ตลอดปีตลอดไปจ้า
ทำบุญ
เข้ามาใช้บริการ
ผูกพัทธสีมาปิดทอง
อา
นะครับ
ฝังลูก
โยมพ่อโยมแม่
ซื้อ
นิมิต
นี่มาถึงเพิ่งมาใหม่
ที่ดิน
วัด
นี่มา
แค่
หนองลังกาตำบลโคกกรวดอำเภอเมือง
แจ้งกรรมการได้เลยจะเกิดวันไหน
สวยๆงามๆนะครับ
จังหวัดนครราชสี
แจ้ง
เสื้อ
มาครับ
กรรมการได้เลยนะโยมนะเกิดวันไหนบอก
สวยๆครับเชิญ มาครับ
ไฟเริ่มเปิด
กรรมการเลยวัน
สามร้อยสี่สิบเก้า
แล้วครับไฟเริ่มเปิด
อาทิตย์สีแดงวัน
บาทครับตัวละ
แล้ว
จันทร์สีเหลือง
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
ความสวยงามตามท้องถนนก็เริ่มจะ
กรรมการสูมามาเอามามาทาง
มีทุนนี้เรา
มี
นี้แบ่งนะแจ้งกัน
นำไปซื้อที่ดิน
นะครับ
เลยจ้ะ
นะครับ เพื่อ
ด้าน
ค่อยๆ
ขยาย
นี้ก็ด้านที่จะ
นะลูก
ไป
ของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณ
ชลบุรีระยองจันทบุรีฉะเชิงเทราปราจีนบุรีอะไรก็ว่าไป
ก็เลื่อนกินก็ได้โยมเลื่อนกิน
ทางนี้ก็จะออกไป
นี้นะครับขอบคุณ
เออ
ถนน
และเชิญชวนพี่
ตอนนี้พระป่า
มิตรภาพ
น้อง
ของเราขยับขยื่น
ทุกท่านที่เดินไปเดินมานะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน
สาย ที่จะไปกรุงเทพมหานครนี่แหละ จุดรวมเลยจุดรวมจากภาคอีสานทั้งหมดจะวิ่งมา
นะครับในส่วนตรงนี้ นี่คือกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เรา
เส้นถนนมิตรภาพบ้านผมเรียกมิตรภาพนะครับ
ชาวศูนย์แพทย์
หรือว่าทางหลวงที่สองอะไรนี่แหละนะครับ
วัดหนองลังกาของเรามีกิจกรรม
เทวดาประจำตัวประจำ
จะพา
ส่วน
ตนของ
ท่านผู้ชม
ร่วม
เราเกิดวัน
บ้านวัด
เข้าไปในวัดแล้วนะครับ
ไหนเราแจ้งกรรมการเลยว่าฉันเกิดวันอาทิตย์
นี้ ท่านคงจะแปลกใจ
วัดนี้เป็นวัดที่สาม
ฉันเกิดวันจันทร์
เอ๊ะพวกนี้
ของผมเพราะ
ฉันเกิดวัน
ก็ทำอะไร
ว่า
อังคาร
บ้าง
ทำ
ฉันเกิดวันพฤหัส
นะครับพวกนี้เขาเปิดรับบริการ
สถิติไม่ได้เพราะว่ารถ
เกิดวันพุธ
ดูแลพี่
ฉันเกิดวัน
เขา
น้องที่เดิ
พฤหัสฉัน
เดินทางมาจาก
นทางมาปิดทองฝัง
เกิดวันศุกร์แจ้ง
กรุงเทพมหานคร
ลูกนิมิต
ได้เลยนะโยมนะ
กันนะครับ เป็นช่วง
อาการ
จะได้
ฤดู
นะครับไม่สบาย
เลือกสีถูกวันอาทิตย์นี่สีแดงเอาโยมพ่อมานี่มาหลับน้ำมนต์คิดแล้วเนี่ย
เจ็ดวันอันตรายด้วยนะครับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ความดันฟรี
คิดแล้วเนี่ยโอ้มารับน้ำมนต์
เขาเรียกว่า
และเรามีกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมนะครับในเรื่องของการ
ฤดูประเพณี สงกรานต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์
เพราะว่าศูนย์แพทย์ของเรานี้รับบริการจาก
เด้อโยมพ่อ
แล้วก็
พี่น้องชุมชนในเขตตำบลโคกกรวดและพื้นที่ใกล้เคียง
มาทางนี้ลูกมาใกล้ๆเลยมาเข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลย
มีพี่น้องมาใช้บริการมากมาย
ปีใหม่ นะครับขึ้นปีใหม่
โดยเฉพาะพระคุณเจ้าในเขตพื้นที่ตำบลโคก
คนอีสานก็จะกลับบ้านกันเยอะ
ก็อยู่ในการดูแลของศูนย์แพทย์ของเรา
อยู่กันเป็นปีแล้ว นะครับเข้าไปในวัดนะครับ
จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับในของการจัดกิจกรรมวันนี้นะครับนั่นก็คือนะครับเมื่อท่าน
โอมพุทธรุปัญญาพุทธาโลกาเอหินะมะมาใกล้ๆลูกเปิดหมวกออกเปิดหมวกออกอ้าวเปิดหมวกออก
เข้ามาใช้บริการ นะในส่วนตรงนี้ นะครับซื้อเสื้อนะครับตัวละสามร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือท่านที่มี
คนเยอะนะครับคนเยอะคนเยอะมากครับ
โอมพุทธรุปัญญาพุทธา
นะครับจะซื้อที่ดิน
คน
นะครับ
โลกา
เยอะมาก
ให้กับทางศูนย์แพทย์ของเราตารางวาละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอหินะมะ โอมพุทธรุปัญญาพุทธาโลกาเอหินะมะอ้าว
ท่านก็จะได้รับเสื้อ สวยๆงามๆนะครับที่เห็นใส่อยู่ขณะนี้นะครับ
รับน้ำมนต์เด้อโยมนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะตะสะความคิดอย่าใกล้ความใครอย่าเห็นความคิดใจอย่าได้มี
มีที่นี่ที่เดียวนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับในประเทศไทย ที่อื่นไม่มีขายนะครับ ต้องวัดหนองลังกาศูนย์แพทย์ที่นี้ที่เดียวนะครับเสื้อตัวนี้
มีแต่ความสุขสุขขีตลอดปีตลอดไปให้เป็นเท่าแก่นาปีเป็นเศรษฐีนาปัง
ตัวละ
มีนาดอนก็ให้เขาเช่าเด้อเอาเพียงเอานี่ นำดอกไม้ไปติดบูชาได้เลยจ้านี่โยมนี่อ่ะโยมที่มาถึงพึงมาใหม่ขอเรียนเชิญเจริญพรโยมนี่มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง อาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเสร็จแล้วนี่ก็ใกล้ๆกันกระเทินเลยโยมนั่นโฉนดที่ดินนั่นตารางวาละหนึ่งบาทโยมตารางวาละหนึ่งบาท ตารางวาละหนึ่งบาทไม่มีที่ไหนดอกโยมที่จะตารางวาละหนึ่งบาทนี่มีแต่วัดหนองลังกานี่แหละโยมนี่อ่ะโอ้ตัวอีสูงแกะหงายชะดานะ โอเคเออจ้าจ้าจ้าอ่ะโยมมาถึงพึ่งมาใหม่มานี่มาโยมจอดรถแล้วก็เข้ามาได้เลยนะโยมนะนี่มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนี่โยมใกล้ๆกันก็เป็นโฉนดที่ดินนี่เราร่วมกระเทินเรียกว่ากระเทินเนาะ
ที่เรานะครับ
อาเชิญนะครับยี่สิบบาทแค่นั้นเอง
โยมเนาะ กระเทินบูชา
อาจารย์
นะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็
หลิววัดหนองขอน
ได้ลุ้นรางวัลชิ้นใหญ่ๆไปนะครับเมื่อสักครู่นี้
บูชาโฉนดที่ดินพร้อมกันเลย
แวะเข้ามา
ก็
ตารางวาละหนึ่งบาทเอาโยม
ดูแลนะครับในส่วนนี้ฉะนั้นก็ขอบอกบุญและ
นะ
โพเงินโพทองในมือ
เชิญชวนทุกท่าน บ้านวัดโรงเรียน
โยม
ก็ออกไปแล้ว
ก็นำมา
นะครับ
นะครับพี่น้องก็ขอได้เชิญเลย
ปักที่ต้นโพนี่แหละโยมต้น
บ้านวัดโรงเรียน
จ้า
โพพระ
บ้านวัด
นะครับ
ติดนำมาจาก
โรงเรียน
แวะเวียน
อินเดียหนุน
บ้านวัดโรงเรียน
กันเข้ามานะครับ
นี่โยม
ของเรานะครับ
คูปองใบ
บูชา
บวร
ละยี่สิบบาท
เงิน
นะครับนี่คือบวรบ้านวัดโรงเรียนเชิญชวนทุกท่านที่ลงดูเฟซ
แค่นั้นเอง นะครับก็ขอได้เชิญนะครับ
ไม่มีท่านก็ไม่มี
ไลฟ์ในส่วนตรงนี้มาทำบุญที่วัดหนองลังกาท่านได้ทั้งบุญและได้ทั้งทาน
สนามเสี่ยงโชคกันหลังจากที่ ทำบุญกันเสร็จ
ข้าวขาวหอย
นะครับในส่วนตรงนี้ก็ขอเชิญ
เรียบร้อยก็แวะเข้ามาทักทาย
มาวัด
ชวน
กัน
นี้เราได้
นะครับพี่น้อง
นะครับก็
บุญฟรี
เราที่เดิน
เข้า
มี
ทางเข้า
มาเสี่ยง
ครอบครัว
มายังวัด
โชคเสี่ยง
มีหน้า
หนองลังกาแห่ง
ชัยกัน
มีตาก็อย่า
นี้
ใบละยี่สิบ
ลืมคุณท่าน
นะครับ
บาทแค่นั้นเอง
นะโยม
จะ
ครับพี่
นะนี่
มีกิจกรรมมากมาย
น้องยี่สิบบาทไม่ถูกไม่แพง
ดอกไม้นำมา
บูธของทาง
นะไม่
บูชา
ศูนย์แพทย์
ถูกไม่แพง
พระพุทธเมตตานี่โยมมาขอพรได้นะโยมนี่
หนองลังกาของเรา เปิดรับบริการให้กับพี่น้องปู่ย่าตายายที่เคารพ
นำมาขอพร
อาเชิญเลยครับซื้อคูปองด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้าย
ทุกท่าน นะครับที่มีความประสงค์นะครับ
ไม่ต้องจุดจะปักได้
มือ
เสื้อสวยๆงามๆ
เป็นทองโยมเก็บไว้นะโยมนะนำไป
อาเชิญเลยนะครับซื้อคูปองได้เลยยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับ
ติดให้ครบจบทั้งเก้าลูกนะโยม
ครับนี่คือเสื้อ
ถ้าไม่มี
เนาะ
ช่วยไลฟ์หน่อยครับช่วยไลฟ์หน่อยครับนี่เสื้อสวยๆงามๆครับเสื้อตัวนี้
เงินสดก็สแกนจ่ายได้เด้อพี่น้องเออ
งาม
ราคา
นะ
โยมนี่
ยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับ
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับมีที่นี้ที่เดียวที่วัดหนองลังกา
ร่วมสนุกสนาน
นะครับ
ที่แถว
กัน
มีที่นี้ที่เดียว
อโศก
ไทยเราก็มีไม่เยอะนะครับมีแค่เจ็ดใบ
ที่จะ มีเสื้อสวยๆงาม ขายตัวละ
แสงเราจะ
ขายเสื้อครับตัวละสี่ร้อยสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ
นะครับใบไหนก็เป็นใบที่ พี่น้องจะโชคดีได้รับรางวัลชิ้นใหญ่ๆกันไป
นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนำ
ปรารถนา
นะครับ
เงินตรงนี้ไปซื้อที่ดิน
บูชาพระไหนก็ตรงนั่นแหละ
อาเชิญเลยน
นะครับให้กับศูนย์
โยมตรงชีวิตแหละ
ะ
แพทย์
ที่หมุนติ้ว
วัดหนองลังกา
ของดีมีน้อย
ติ้ว
นะครับนี่คือ
นะครับจักรยานยังอยู่อีกเยอะนะครับจักรยาน
ที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมบูธแห่งนี้นะครับหรือท่านจะซื้อที่ดิน
นะครับจักรยานยังอยู่อีกหลายคัน
นี่มีวัดหนองลังกา
นะครับตารางวาละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเชิญอาจารย์แม่ครับ
ออกไปแค่สองสามคันเองนะครับในช่วงเช้า
แล้วก็จะได้เสื้อนะคะมูลค่าสามร้อยสี่สิบเก้าบาท
นะครับเป็นผู้โชคดี อ่าเชิญเลยนะจ๊ะเชิญเลยนะครับจึงมงคลจุดหวานกันเข้ามานะ
ฉะนั้นก็ขอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดี
ใบละยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะยี่สิบบาทนะครับ
มีโคราชปราสาทหินดินแอ่นเกวียนนะคะเป็นบรรยากาศของงาน
แวะมาทางนี้โยมนี่แวะมารับน้ำมนต์พร้อม
ฝังลูกนิมิตนะคะก็ขออนุโมทนากับ
มารับน้ำมนต์พร้อมจะปีใหม่แล้วส่งท้ายปี
ญาติธรรมทุกท่านนะคะที่มีโอกาส
เลือก
เก่า
ได้มาร่วมด้วยช่วย
ได้นะครับเลือกได้
ต้อนรับปีใหม่
กัน
จับจองได้นะจะ
รับสิ่ง
อนุโมทนา
เอา
ดีๆรับ
สาธุ
ใบไหนนะครับ
สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตของเรา
ทุกใบมีรางวัลให้ลุ้น ทุกใบมีรางวัลให้เสียว
เกิดวันไหนเราแจ้งกรรมการได้เลยโยมเป็นการทำบุญให้กับเทวดาประจำวันเกิดของเราวันอาทิตย์สีแดง
นะ นะครับ อ่าหนึ่งไหสองใบก็ได้เด้อพี่น้องเลยนะ
วันจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียว
ไม่ใช่ว่าไหเดียว ยกแต่อันเดียวนะ
ต่อติดผ้าป่าลอยฟ้าแล้วก็เลยมาหาอาตมานิยมมารับน้ำมนต์นี่ครอบหัวให้
ยกหลายๆใบก็ได้หลายๆไหก็ได้ นะครับ คณะกรรมการเราไม่ว่านะครับ
ที่มัน
ใจดีกับทุกคน
บุดบิดบูบือชัดสวยๆโยมมันจะได้ถูกใจจังเลยแหละปีใหม่นี่
นะครับวันนี้ก็มีแต่ จิตอาสานะครับร่วมด้วยช่วยกันวัยรุ่นบ้านเรานะครับ
อาเคยที่เคยถูกไปละตัวไปละสองตัวก็จะถูกสามตัวและโยมมารับน้ำมนต์
ก็เรียนเชิญเลยจ้าเรียนเชิญนะครับซื้อบัตรคูปองด้านซ้ายมือกันก่อนนะครับ ซ้ายมือสุดเลยนะ
เพื่อความเป็น สิริมงคลนี่โยมที่มาถึงพึ่งมาใหม่นี่มาแจ้งกรรมการเลยจ้ะ
นะครับซ้ายสุดเลย นะครับต่อไปซ้ายสุดนะยี่สิบบาท
แจ้งกรรมการเลยว่าฉันเกิดวันอาทิตย์สีแดง
ในขณะนี้นะครับพี่น้องเราก็เดินทางเข้าไปยังวัดหนองลังกาอย่างต่อเนื่อง
วันจันทร์สีเหลืองนี่เป็นการทำบุญกับผ้าป่าลอยฟ้านี่เนาะ
นะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่าน นะครับที่เดินไปเดินมา
เรามาดูกันว่า
หลังจากท่านปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วอยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามายังบูธบริการของศูนย์แพทย์หนอง
บ้านหนองลังกา วันไหนจะน่า เจริญจะงดงามที่สุดไหม
จดเอา
ลังกา
รู้สึก
เด้อ
แห่งนี้
ว่าวันอาทิตย์นี่
พี่น้อง
นะครับ
นะครับทุก
มาก
เพื่อ
ใบมีรางวัลทั้งนั้นเลย
นำของแล้วของเลยมาโยมมาบ้านของ
มาเด้ อคนไหนลงมาแผ่นบุญมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญถวายโลงศพ
โอเค ที่มาถึงเพิ่งมาใหม่มาตรงนี้เข้ามาได้เลยช่วงนี้
มาทำบุญถวายน้ำมันตะเกียง
เข้าได้
นะครับระหว่าง
เพื่อแสงสว่างให้ชีวิตในหลวงพ่อพระครู
บ้านวัดโรงเรียน นะครับบ้านวัดโรงเรียนบวรนะครับสาม
วิชัยสิทธิคุณเจ้าคณะตำบลชัยมงคล
สามแยกตรงนี้นะครับ
ท่านก็มาช่วยดูช่วยแลเด้
อยากเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชน
อคนไหนยังไม่ได้ทำบุญต่องานการกุศลอันใด
ทุกท่าน อยาก
เสร็จจากถ่ายรูปจากหมูเด้งนะก็ลงมาทำบุญถวายโลงศพมาทำบุญ
มาร่วม กิจกรรม
ถวายน้ำมันตะเกียงมาทำบุญถวายพระป่าปีนพเคราะห์ปีนักษัตริย์เพราะปีไหนปีชงมันมีสิ่งไม่ดีเข้ามาชีวิตขอให้มันจงหายไปเด้อ
ที่
จากเสร็จแล้วก็นั่งตรงหนาพระเลยจ้ะพี่จ๋า
นะครับในพื้นที่ใกล้เคียงที่มาใช้บริการอยู่
คนไหนมาเด้อยังไม่ได้มาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจะมาตรงนี้นะ
นะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
จึงเป็นที่มาที่ไปในการขยายเขตพื้นที่เพื่อรองรับ
อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
การบริการต่าง
อาจิรังวัตยังกายโยปัตวิงอาติเตจติจุตโตเปตวิญญาณโนนิรัตตังวะปริง
เก้าบาทนะครับท่านก็จะได้รับเสื้อนะครับสวยๆงามๆนะครับในส่วนตรงนี้ได้รับใบโมทนาบัตร
รัง ห้าเดี๋ยวรับน้ำมนต์ก่อน ห้า คุณโออาตัง โตโมคายัง
ได้รับใบ ลดหย่อนภาษีในกรณีที่ท่านต้องการนะครับซึ่งทางศูนย์แพทย์ของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับจากศูนย์แพทย์นะครับเจ้าหน้าที่จากศูนย์แพทย์มาบริการและพี่น้องอสมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาดูแลเรื่องของเราอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอเชิญชวน
คนไหนเข้ามาแล้วยังไม่รู้จะทำบุญอะไรเข้ามาข้างในเด้
มาร่วมกิจกรรมของเราในส่วนตรงนี้หรือท่านจะเข้ามาวัดนะครับวัดความดัน
อ ปิดทองบนโบสถ์เสร็จแล้วลงมาข้างล่างนี่เด้
ตรวจเช็คร่างกาย ดัชนีมวลกายนะครับ
อมาร่วมทำบุญ
การชั่งน้ำหนัก
ถวาย
ปรึกษาแพทย์เรามีเจ้าหน้าที่นะครับมาบริการท่าน
ถวายประทีปในแม่น้ำคงคาบูชาพระปฏิมาในสายทานวารี
นั่งยังอยู่ทุกวันนะครับในส่วนตรงนี้เชิญชวนพี่น้อง
มาใส่บาตรพระพุทธรูปประจำวันมาใส่บาตรพระอรหันต์ร้อยแปดมาทำบุญ
มาดื่มท่องเที่ยวกัน ซ้ายมือเข้ามา
ผ้าป่าลอยฟ้ากำลังสวยโยม
ถวายผ้าป่าทางปีนักษัตริย์มาทำบุญ
นะครับ
ผ้าป่าลอยฟ้ากำลังสวย
ถวายกระเบื้องหลังคาโบสถ์มาทำบุญ
เสร็จแล้วก็จะมี
มาถ่าย
ถวาย
ผ้าป่า
รูป
โลงศพ
ลอยฟ้า
เซลฟี่
มาทำบุญถวาย
ผ่านมา
ลง
น้ำ
นะครับตรงลูกนิมิต
ติ๊กต็อกติ๊กต็อก ลงติ๊กต็อก
ก็จะเจอบูธนะครับของศูนย์แพทย์
ได้เลยนี่โยมมาถ่ายรูปลงติ๊กต็อกลงเฟซได้เลยนี่โยมผ้าป่ากำลังสวยเลย
นะครับวัดหนองกา นะครับเพื่อเปิดบริการนะครับเพื่อเปิดบริ
สวยเลยโยมผ้าป่าลอยฟ้าเอาโยมที่มาถึงเพิ่งมาใหม่มาทั้งนี้
ห่อเลยนะครับเราไม่มีการแบ่ง
เดี๋ยวอาตมาลดให้ อ่า
นะเพราะว่ามันแบ่งไม่ได้
คนไหนเป็นข้าราชการก็ยังมีเรื่อง
มันแบ่งไม่ได้หนึ่งห่อ
เอามาโยมที่มาถึงเพิ่งมาใหม่นะโยมนะ
หนึ่งสอง
ก็มาครับ
นี่ แลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนใบกันคุณโยมแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนใบ อ่าแล้วก็บูชา ดอกไม้ธูปเทียนเด้อโยมเด้อดอกไม้ธูปเทียนโพเงินโพทองอยู่ในมือคุณโยม อ่าก็นำไปปักบูชาคุณพ่อคุณแม่อาโยมไหนที่ติดผ้าป่าลอยฟ้าแล้วมาทางนี้โยมนี่มาที่รดน้ำมนต์ให้เด้โยมมา อานะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะความเจ็บอย่าใกล้ความไข้อย่าเห็นความเข็ญใจอย่าได้มีมีแต่ความสุขสุขีเด้อเพียงอาโยมมาอานะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะความเจ็บอย่าใกล้ความไข้อย่าเห็นความเข็ญใจอย่าได้มีมีแต่ความสุขสุขีตลอดปีเด้อคุณโยมเด้ออาเพียงจ้ะ อาผ้าป่าลอยฟ้านี่โยมตามคำธรรมะทั้งนี้โยมนี่บูชานั่นก่อนก็ได้โยมนั่นบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนใบ อ่านะโยมนะแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนใบกันก่อนนะโยมนะเนี่ยพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเด้อโยมเด้อบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วกระเทินใกล้ๆกันก็โฉนดที่ดินซะเลยโยมตารางวาละหนึ่งบาท อ่าบูชาผ้าไตร อ่าบูชาผ้าไตรบวชนาคงูชูหน้ามากนาคใหม่เหมือนว่าเราได้ เป็นเจ้าภาพบวชนาคบวชพระหนึ่งองค์แหละโยมบูชาตามเลย
มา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 คนไหนยังไม่ได้ทำคนไหนยัง
ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาในผ้าป่าลอยฟ้านี่โยมติด ไปเกิดแล้วเรามารับน้ำมนต์ได้เลยจ้าเกิดวันไหน วันนั้นโยมนี่ ผ้าแดงอย่าลืมเด้อโยมผ่านไปผ่านมา อย่าลืมบูชาผ้าแดงนำไป พันเสาอโศกโยมเพื่อความมีอำนาจ วาสนาของเรา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร โยมปักโพเงินโพทองแล้วก็อย่าลืมนะคุณโยมนะนี่ผ้าป่าลอยฟ้านี่กำลังปิวสวยอย่างสวยเลยโยมนี่มาถ่ายรูปมาติดแล้วก็ถ่ายรูปกันไว้เลยโยมนี่กำลังปิวสวยสวยเลยแหละโยม ติดแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนี่มารับน้ำมนต์ได้โยมตะเลิดมารับน้ำมนต์อาตมานี่อาจจะขอหัวให้นะโยมนะนี่มารับน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลที่ ติดติดคัดคัดก็จะได้หายอามาโยมมาเข้ามาใกล้ๆเลยจ้ามามา นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะอานะโยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะความเจ็บอย่าได้ใกล้ความไข้อย่าได้เห็นความเข็ญใจอย่าได้มีมีแต่ความสุขสุขีตลอดปีตลอดไปเด้อ โยมติดผ้าป่าลอยฟ้า เลยโยมนี่เลยมาหาอาตมานี่มารับน้ำมนต์เลยโยมเพื่อความเป็นสิริมงคล เกิดวันไหนแจ้งกรรมการได้เลยจ้าวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลือง
นะ ข้างล่างหมดเลยข้างล่างหมดเลยแปดลูกข้างล่างอ่ะข้างล่างหมดเลยครับ
อังคารนี่สีชมพูวันพุธสีเขียวพฤหัสบดีสีส้ม
เวียนขวาเวียนขวา
ศุกร์สีฟ้าเสาร์นี่สีม่วงโยมนี่ผ้าป่าโอ้กำลังปิ๋วสวัยสวยเลยแหละโยมนี่มาถ่ายรูปเอาซะนี่ มาถ่ายรูปเซลฟี่ลงเฟซลงไลน์ลงติ๊กต็อกกันเราโยมเนาะมีผ้าป่าลอยฟ้าที่วัดทำบุญให้กับเทวดาประจำวันเกิด ถ้าเกิดวันไหนเราก็ทำวันนั่นโยมโพเงินโพทองที่อยู่ในมือคุณโยม โยมนำไปปักได้เลยนะโยมนะไปปักที่ต้นโพนั่นโยมมาโยมพ่อโยมแม่เข้ามาเลยจ้ะเข้ามาเลยนี่คนละแบงคนละใบ ติดผ้าป่าประจำวันเกิดเลยโยมนี่มาเรียกได้เลยจ้ะคนละแบงคนละใบ แจ้งกรรมการได้เลยว่าเกิดวันไหนโยมนี่ ที่ทำบุญได้ทำเรียบร้อยแล้วนี่เรา มีของเลยโยมตีให้ดังๆได้เลยจ้า
ลูกแรกในพระอุโบสถครับลูกที่หนึ่ง
อารักษ์ที่อยู่ต้นโพจะอยู่ในบ้านเลย
ลูกที่สองถึงลูกที่แปดจะอยู่ชั้นลึกชั้นชั้นล่างนะครับชั้นล่างเพราะพระอุโบสถจะมีสองชั้น
รู้ อำนวยอวยชัยให้เรา เขาทำไมเขาจะตีข้อกันเออทำไมเขามีอะไรกันเนี่ย
ครับ จะมีสองชั้น
ของป่าเขามาตีข้อ ท่านก็จะได้มองมาเห็นว่าโอ้เขามาปิดทองกันได้นี่ท่านก็จะได้อำนวยอวยชัยให้เราเนาะโยมเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะโยมนะโยมที่พระป่าลอยฟ้าย้ายมาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย
พระพุทธรูปในพระอุโบสถวัดหนองลังกา
แผ่นทองนี่โยม
พระอุโบสถหลังใหม่
แผ่นทองนี่
ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของงาน
เดี๋ยวเอาแผ่นทองออกจากนี้ได้
ผูกวัดสีมาฝังลูกนิมิต
แล้ว มีเป็นปีสองห้าสอง
วัดหนองลังกาตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
อายมนี่ ทำบุญครบหมดแล้วตีทองบอกเทวดาให้อำนวยอวยใจให้เลยโยมตีดังๆเลย
งานเริ่มวันนี้วันแรกครับ ถึงวันที่ห้ามกราคม
ตีดังๆเลยโยมที่ผ้าป่าลอยฟ้าทำบุญเรียบร้อยแล้วตีทองดังๆเทวดาที่อยู่ต้นโพจะได้อำนวยอวยชัยให้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะยังไม่ตัดหวายตัดหวายก็จะตัดวันที่หก นะครับ ว่าวันที่ห้า หลากหลายท่านจะได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับ
อายมที่มาถึงเพิ่งมาใหม่โยมเรียนเชิญเจริญพรจอดรถเรียบร้อยแล้ว
มาดูมุมสูงนะครับของทางวัด
ก็เข้ามาในลานดูทางธรรมวัดหนองลังกามาที่ของอำนวยการ
บนพระอุโบสถนะครับ
อาบมาแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนใบกันคุณโยมเสร็จแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองใกล้ๆกันนั้นก็โฉนดที่ดินตารางวาละหนึ่งบาท รวมด้วยช่วยกันไปเลยโยมกระเทินเข้ามาแล้วกระเทินเข้ามาทำกระเทินเข้ามาแล้วเอาโยมแม่นี่มา
บรรยากาศงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต
ผ้าป่าลอยฟ้านี่ เกิดวันไหนแจ้งกรรมการเลยจ้าวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลือง
วัดบ้านหนองลังกาตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามาทำบุญกันครับ
อังคารสีชมพูวันพุธนี่สีเขียว
กลางคืนก็สวยงามอย่างนี้แหละครับเพราะมีไฟแสงสี
นั่นแหละโยมตีดังๆกันนั่นแหละเทวดาท่านจะได้อำนวยอวยชัยให้เนอโยมเนาะ
ตลอดซอยตลอดทุกๆถนนนะครับ
อายมติดผ้าป่าลอยฟ้าแล้วก็
มาทำบุญกันครับ
ตะเลิดมหา
ทางผาแดงนะเด้อโยมนั่นเขียนชื่อเขียนนามสกุลนำไปผูกกับเสาอโศก
ทางผาแดงนะเด้อโยมนั่นเขียนชื่อเขียนนามสกุลนำไปผูกก็เสาอโศก
ลูกนิมิตใหญ่นั่นก็ทำได้นะโยมนะเอาโดนนั่นนำทำบุญเลยจ้าอา
นิมิตใหญ่นั่นก็ทำได้นะโยมนะเอาโดนนั่นนำทำบุญเลยจ้า
นะโมพุทธายะ
นะ จ้า มาเลยลูกมาเลยลูกนี่มาติดเรามารับน้ำมนต์ทางนี้เด้อลูกเด้อนี่อ่ามารับน้ำมนต์ทางนี้ มารับน้ำมนต์ทางนี้นะโยมนะนี่เกิดวันไหนแจ้งกรรมการได้เลยจ้านี่มา โยมที่มาถึงเพิ่งมาใหม่อวยมาทางนี้โยมทางของอำนวยการนี่โยมมาแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนใบบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองปักโพเงินโพทองแล้วก็มาต่อผ้าป่า อ้าวบุญส่งผลทันตาครับบุญส่งผลทันตา ทำบุญปั๊บได้บุญผลส่งผลเลยรองเท้าหายสามคู่แล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชครับ
รองเท้าหายสามคู่แล้วบุญส่งผลทันตาเลยนะใครเอาไปพลิกมาคืนเด้อโยมนี่
ที่งานพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดบ้านหนองลังกา
มันมาพลิกนะนี่เขาเรียกว่าบุญทันตานี่นี่นี่นะ
ตำบล ตำบล ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับกลางคืน
หายสามคู่แล้ว โยมที่มาถึงเพิ่งมาใหม่โยมพ่อโยมแม่นี่มามาทางนี้มาปิดมาต่อผ้าป่าลอยฟ้าก่อนโยมมาต่อผ้าป่าลอยฟ้าเด้อ
ดูหน้าฟ้าฝนน้ำใหม่ครับนี่ครับ งาน งานของพัทธสีมา นะครับ ท่านที่ยังไม่มีโอกาสมามาใกล้ๆอำเภอเองครับปกติแล้วในโคราชใกล้ๆละแวกเดียวกัน
เราจะได้รับน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะโยมนะนี่คนละแบงค์คนละใบ
ระยะทางไม่เกิน
เกิดวันไหนใจโยมกรรมการได้เลยจะทำตามวันเกิด
สามสิบกว่าโลเนี่ย จะมีด้วยกันห้าวัดนะครับจะมีวัดบ้าน
ติดแล้วโยมมารับน้ำมนต์เด้อ
ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาไปทางนางรองอะนะ
ติดผ้าป่าลอยฟ้าเรามารับน้ำมนต์ทางนี้ มารับน้ำมนต์ทางนี้จ้าโยมนี่
แล้วก็จะมีวัด
ระวังรองเท้ากันด้วยเด้อจ้าโยม
บ้านช่องพญาปราบ ตำบลตะขบ
ตามไม่เป็นไรยืนเลยโยมแม่ยืนเลยจ้า
อำเภอปักธงชัยนครราชสีมาก็มาวัดหนองลังกาก็จะเส้นเดียวกันนะวิ่งวนกันมาได้วัดหนองลังกาตรงนี้นะครับ
นะโมพุทธายะนะมะภะคะจะพะ สะความเจ็บอย่าใกล้
ขึ้นกับตำบลโคกรวด
ความไข้อย่าเห็นความเข็นใจอย่าได้มีให้โยมเป็นเศรษฐีเป็นเฒ่าแก่นาปีเป็นเศรษฐีนาปังมีนาดอนให้เขาทำ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จะไปที่โนนไทยนะครับวัดโนนพัฒนา ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทย
มีนาดำก็ให้เขาเช่านะโยมนะเพียง
เข้าไปด้านข้าง ไม่ต้องวนกลับนะครับเพราะอำเภอเขาติดกันเข้าไปทางด้านข้างของอำเภอ
อ่าโยมเข้ามาเลยนี่โยมมามามาแจ้งกรรมการได้เลยจ้าว่าเกิดวันไหน
โนนไทยนะครับวิ่งเข้าไปย้อนด้านหลังไปไม่กี่โลครับจะถึงบ้านโนน
เอาเข้ามาเลยจ้ะ นะโมพุทธายะนะมะภะคะจะพะ
กลาง มันขึ้นอำเภอโนนสูงจะได้ห้าวัดเต็มๆเลยครับสำหรับพี่น้องแฟนคลับพี่น้องใจบุญพี่น้องทำบุญ
สะความเจ็บอย่าใกล้ความไข้อย่าเห็น ความเข็นใจอย่ามีเอาความให้เป็นเศรษฐีเด้อตัวเล็กนี่มาตอนไหนนี่มามาใกล้ๆโอ้
ไปกันครับ